รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขึ้นโลโก้เรททอทหาร
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ และล่ามภาษามือ ท่านสามารถเลือกรับชมได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณดิจิทัลทีวี
ขึ้นโลโก้ GMM 25 ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส ตัวหนังสือเสนอ ไม้กายสิทธิ์แม่มดสวมชุดสีแดง แม่มดลอย เด็กชายต้นน้ำรูปร่างอ้วนวิ่งตาม อวัยวะภายใน หัวใจเต้น รวมตัวการ์ตูน ตัวอักษร Let's be a doctor มาเป็นหมอกันเถอะ
ตอนการสั่งการของสมอง
ที่หน้าห้องเด็กๆเคาะประตู
พ่อครับ ขอเข้าไปในห้องหน่อยครับ
ไม่มีเสียงตอบ ต้นน้ำและกองแกงเปิดประตู เครื่องจักรกำลังใส่ชิ้นส่วนลงไปที่หัวหุ่นยนต์
โอ้
นี่เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลย เจ้าหุ่นกำลังจะมีชีวิตขึ้นแล้ว
โอ้นั่นคืออะไรครับ ที่ใส่ลงไปในหัวน่ะ
นั่นคือสมอง สมองเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่ควบคุม และสั่งการการเคลื่อนไหว ความรู้สึก และพฤติกรรมทั้งหมดของร่างกาย เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานของสมองกันนะ
เมื่อกดรีโมทเพื่อปิดกะโหลกหุ่นยนต์ หุ่นยนต์กระพริบตา พ่อหมอหยิบลูกบอลสีแดงปาไปข้างหน้า หุ่นยนต์จับไว้ได้
โห
หุ่นยนต์ถือบอลทั้งสองมือ
เราจะยกมือขึ้นรับบอล ปัดป้องอัตโนมัติด้วยการสั่งการของสมอง นอกจากนั้นสมองยังทำหน้าที่เรียนรู้และจดจำด้วยนะ
ขวดบรรจุกลิ่นต่างกัน3 ขวด พ่อหมอเอากลิ่นพริกให้หุ่นยนต์ดม หุ่นยนต์จาม หุ่นยนต์ดมกลิ่นดอกไม้ รู้สึกสดชื่น หุ่นยนต์ดมกลิ่นเหม็น จึงทำตาหยี ดมกลิ่นดอกไม้ หุ่นยนต์สดชื่น พอหมอเอากลิ่นเหม็นให้หุ่นยนต์ดม หุ่นยนต์หน้าเบ้
สมองทำหน้าที่จดจำแล้วว่าอะไรเหม็น อะไรหอม อะไรชอบ อะไรไม่ชอบ ปฏิกิริยาตอบสนองอย่างการจาม ไอ สะอึก หาว ล้วนแต่มาจากการสั่งการของสมอง รวมทั้งความรู้สึกต่างๆด้วย
ขอผมทดสอบการทำงานของสมองได้ไหมครับ
ได้เลย
<laughs> เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบการทำงานของสมอง ว่าเจ้าหุ่นมีการสั่งการที่รวดเร็วว่องไวแค่ไหน
พวกเราพร้อมแล้ว เริ่ม
ต้นน้ำและกองแกงปาบอลใส่หุ่นยนต์หลายลูก หุ่นยนต์ปัดออกไปได้ หุ่นยนต์ปิ๊งไอเดีย ต้นน้ำและกองแกงปาบอลไม่ยั้ง หุ่นยนต์จับบอลไว้ได้และปาใส่หัวกองแกงคืน
เจ้าหุ่นได้เรียนรู้การขว้างบอลจากการดูต้นน้ำกับก้องแก๊งไงล่ะ คราวนี้เจ้าหุ่นจะไม่ปัดป้องอย่างเดียวแล้วนะ เขาเรียนรู้ที่จะขว้างกลับด้วย
มา
ต้นน้ำและกองแกงปาบอลใส่หุ่นรัวๆ หุ่นยนต์ปัดบอลออกไปได้และจับบอลปากลับบ้าง
เหนื่อยจังเลย
สมองยังทำหน้าที่จดจำสิ่งต่างๆมากมายตลอดชีวิตของเรา ต้องคอยสอนเจ้าหุ่นให้เรียนรู้นะ
ได้เลย ว่าแต่จะเรียนรู้เรื่องไหมล่ะเนี่ย
ลองดูไหม ว่าสมองในส่วนที่จดจำของเจ้าหุ่นจะทำงานดีแค่ไหน
อ่ะ มา
ที่กระดานดำ
นี่เลข1นี่เลข2และ3 4 5 6 7 8 9 0เลขพวกนี้นะถ้าเอามารวมกันเรียกว่าบวก
หุ่นยนต์หยิบชอล์กเขียนผลรวมเท่ากับ 45
โหสุดยอด
เจ้าหุ่นน่ะมีสมองกลที่สร้างขึ้นมาให้คิดเร็วจดจำเร็วแต่เรื่องความคิดเกี่ยวกับความดีคุณธรรมความมีน้ำใจสมองกลไม่ได้ตั้งโปรแกรมนี้ไว้ พวกเราต้องช่วยกันสอนให้เจ้าหุ่นเป็นหุ่นที่ดีช่วยเหลือผู้อื่นนะ ต้นน้ำทำได้ไหม
ผมจะลองดูครับ
ผมจะดูแลเจ้าหุ่นให้ดีที่สุดครับ
ดีมากคราวนี้เจ้าหุ่นก็จะได้มีชีวิตและใช้ชีวิตไปกับพวกเราแล้วนะ
ครับ
เราสามารถสร้างความฉลาดให้สมองได้โดยการอ่านให้เยอะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทบทวนสิ่งที่เรียนรู้เขียนหนังสือฝึกภาษาคิดเลขหัดดนตรีเล่นกีฬาสมองจะพัฒนาขึ้นได้จริงๆนะครับ
ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส เครดิตรายการ ควบคุมการผลิตโดยบริษัท เดอะ เน็กซ์ เพจ จำกัด ขึ้นโลโก้ GMM 25